นี่ครับพี่น้องครับเห็นบ่ นกเขาครับ สองตัวเลยครับมันบ่แม่นตัวเดียวเลยนะอยู่คู่กัน หอยอยู่นี่ นะครับโอ้ตัวใหม่มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ เห็นบ่เห็นบ่ เรื่องมันจะสู้ไปมึง นะครับมาอีกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับเหมือนที่พอกับผมที่ช่องลูกอีสานคนที่บ้านนะครับเนาะ บ่ได้จังจากบ่ได้ลงคลิปมาจะพอ2 อาทิตย์แล้วครับ <laughs> นะครับผมก็มีหลายดีครับพี่น้องครับขออภัยหลายครับช่วงนี้นะครับ สำหรับหลายท่านที่เพิ่นมัก หาอยู่หากินตาม ทุ่งนาอีสานบ้านเฮาเนาะ <laughs> ฮ้อนครับพี่น้องมื้อเช้าฝนตกเลยครับมื้อเช้านี้ตกแห้งพายุเข้านะครับ ฝนเช้าแล้วก็ฮ้อนบาดนี้เอาเป็นเอานะครับ ก็เลยมื้อนี้ เข้าเรื่องเลยมื้อนี้ผมจะพาพี่น้อง มาจอบยิง นกอยู่หลังบ้านผมนะครับถ้าพี่น้องยังจำได้ถ้ายังติดตามคลิปผมอยู่นะครับ อยู่ปลายไผ่หลังบ้านผมนะครับมักสิมีนกเขานกอันนี้มา จับอยู่นะครับ ก็เลยว่ามื้อนี้ จะลองพาพี่น้องนั่งสุ่มเบิ่งนะครับจะเข้าถ้ามีตัวมานะครับเนาะเพราะว่ามื้อเช้ามันฝนตก นะครับ ฝนตกแล้วมัน เป็นจังไงหรอก นะครับผมคิดความคิดนั้นว่าจะมีนกมานะครับ <laughs> นะครับจะลองหารุ่นติดตามเบิ่งนะครับวันนี้ผมมาครับเบอร์2ผมคือเก่านี่ นะครับกลับมาใส่กล่องตัวเก่าเลยครับพี่น้องครับ นะครับ เพราะว่าผมใส่กล่องตัวใหม่ผมใส่ตัวนี้บ่ได้นี่ เวลา เฮาสิเก็บภาพเก็บคลิปเนาะครับเนาะเอาโทรศัพท์ถ่ายเอาตั้งนี่เข้านี้เลยก็ถ่ายวิดีโอ นะครับ ง่ายดีนะครับกล่องตัวใหม่ผม เอาตัวนี้จับบ่ได้นะครับก็ต้องเอา ขาตั้งโทรศัพท์ เอามาตั้งบ่จักสิตั้งโทรศัพท์ถ่ายคลิปบ่จักสิเร่งยิงนะครับนกไป บ่ทันมันนะครับ <laughs> นะครับตัวนี้โทรศัพท์ซุปเขานี้ยิงเลยนะครับง่ายดีนะครับ เพื่อเก็บภาพบรรยากาศ คลิปตอนอันนี้มาฝากพี่น้องนะครับเนาะวันนี้ผมมาที่ร่ม เติมลมไว้แต่ลายมือนะครับ ผมบ่ได้ถ่ายคลิปจากเกือบ กล่องบ่อยากซูมนะครับผมเดือ 2,500 ประมาณ 2,500 เนาะ นะครับ 2,500 นะครับ เป็นเบอร์2นะครับ งบน้อย <laughs> ตัวใหม่ยังมันตัวท่านเหลียวเลยครับพี่น้องครับ เฮ็ดตัวใหม่อีกมา ที่แรกเฮ็ดตัวนี้ว่าจะจบบ่จบครับ เฮ็ดอันใหม่ก็จากไหนใหม่นะครับ ก็เลย ลองสั่งมาประกอบเอานะครับมาเฮ็ดเอาตัวใดเฮ็ดใดก็ยังเฮ็ดเอานะครับตัวใด ก็ว่าคิดว่ามันจะยากไงครับก็ สั่งเอานะครับ ใส่ลูกกับทาง ก็ต้องถาเบิ่งนะครับตรงไหนเดี๋ยวมันเสร็จสมบูรณ์ตอนไหนเดี๋ยวผมจะ เอามารีวิวลงคลิปให้เบิ่งนะครับเนาะ บอกราคาว่าเบิดงบไปจักบาทนะครับเนาะก็เบิดหลายเลยครับขนาดว่าท่านเลี้ยว <laughs> เหลือตอนนี้ก็เหลือ แต่ลำเขียวกับขอบลำนะครับกับแหวนรัดถังนะครับตรงไม้พวกนั้น นะครับที่แล้วแล้วนี่ครับตัวนี้ใส่ตัวเก่าไปก่อนนะครับผมว่าตัวเก่านี่มันหนักกว่ามาเฮ็ดตรงไม้นะครับ กับผมว่าสิหนักซ้ำกันหรือบ่ คิดความคิดผมนั่น ก็สิเฮ็ดใหม่อยากให้มันเบาขึ้นนะครับ อยากให้มันเบาแต่ว่า เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วมันไก่ทีเดียวแล้วมันจับสั่งน้ำหนักใส่กล่องมึงสูสีกับตัวนี้คือเก่า <laughs> นะครับ นะครับเนาะเอามื้อนี้ จังได๋คาถารอติดตามเราชมเบิ่งจะมีตัวมาหรือบ่เฮาจะมีแต้มเฮาจะมานบ่นะครับเนาะเป็นอาจจะเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาวก็จังค่อยถ้าเบิ่งค่า เบิ่งส่งเป็นตามีมาหลายก็อาจจะ ถ่ายยาวๆฝากพี่น้องนะครับเนาะ นี่ครับ นี่เป็นตลับลูกผม นะครับถ้าเบิ่งนี่ กระไผ่ไม้เก่านี่ผมนี่ นะครับผมสิพาพี่น้องนั่งซุ่มจอบอยู่นี่ละนะครับ สิได้หรือบ่ได้โอ้มองกำลังเป็นหน่วยนะครับพี่น้องครับ กินส้มครับ ฝนตกเมื่อเช้านี่ นะครับเสียงนกเขาชว่าครับผม ไปพี่น้อง รอรับชมกันเลยครับหลุนยาวๆครับผม ครับพี่น้องครับเห็นบ่ นกเขาครับ สองตัวเลยครับมันบ่เป็นตัวเดียวเลยนะอยู่คู่กัน นะครับ เห็นบ่ เดี๋ยวผมจะลองเบิ่งครับ โดนบ่เนาะ ยังอยู่ครับพี่น้องครับ ใส่ลูกกันแป๊บนึง มันเป็นเหมือนนี้มันเป็นอากาศ หนาวๆนะครับแดดท่วมออกนะครับยามเช้า ลองมึงครับพี่น้องครับเดี๋ยวโดนบ่ ไม้เก่าไม้เดิมเฮาหลังบ้านเฮา คือเก่าครับ ตกแล้วครับตัวนึง ไปอีกตัวนึงครับ นี่ครับขางเลยครับ หอยอยู่นี่ ครับโอ้ตัวใหม่มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ เห็นบ่เห็นบ่ เรื่องมันจะสู้มึง นะครับมาอีกแล้ว สองตัวคือเก่าครับ โอ้สายนี้ก็บ่ถนัดปานใดเนาะ โอ้ยถือง่ายไหม ถือง่ายมันง่อยครับ หรือถือว่าหรือไปตายทางอื่นวะ กี่ถืองามันเกาะอยู่ไปเข้าไปเบิ่งตัวที่มัน อันนี้กันว่าหัน นกเขาใหญ่นะครับ นี่ครับหอยอยู่นี่ หอยยังเนาะต่อยเอาอันนี้ นะครับ ไปเดี๋ยวผมหาเนี่ยต่อยเอากันจะข่าวกัน <laughs> โอ้ยเสียดายเลยครับ เลื่อนบินไปตกตายทางอื่นมั้ง ยินถือเสียงดังตบอยู่เลยครับพี่น้องครับ นี่แหละมันหนึ่งบินมาทางนี้นะครับ แต่ว่าถืออยู่เลยครับพี่น้องครับสือดังตบหลุดแต่ว่ามันอยู่ไปตกทางอื่นผมว่า ย่างหาก่อน ถือมันเต็มๆอยู่หรอครับ ดังตบคนแตกส่วนแต่ว่าจะอยู่ไปตกใส่ มันบ่อยู่นะพี่น้อง เนี่ยหาก่อน <laughs> เนี่ยมันขางนี้ต้องปลายไผ่นะ ไปเอาตัวมันตก สิเห็นดอก ถ่าจอเพิ่งอีกครับพี่น้องครับหามาอีก หามาอีกสามอีกครับผม กล้องผมบ่ค่อยเที่ยงมันไหนครับมันตกมือมันล่มมือ ปืนผมมันล่มนะ กล้องผมบ่ค่อยอันนี้เดี๋ยวสิไปตั้งกล้องไว้นำ ใส่นอ ผมต่อยลงมาแล้วมันตกลงให้ หายมันขาง หายมันขางยังถึง ต่อยลงมาตกทางนี้นะ ใส่บ่ล่ะโอ้นี่เด้ นี่ครับ แต้มนะครับเนาะ อ้าว นี่ครับ ไม้เฮานะครับ นกมาหลายอยู่ครับมื้อนี้นะครับเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็สวยอ่ะนะครับ <coughs> ขออภัยครับ มาอันบินมาเกาะแล้วก็บินไปมาเกาะแล้วบินไปนะครับถ้ามันนั่งซุ่มแต่เช้านี่โอ้ยคือสิโอเคอยู่ว่าหันกันนกกับกระรอกยำกันว่าหันนี่อยู่นี่นกกด นกกระปูเท่านะครับยำกับกระรอกนะครับอยู่นี่ นะครับ กะคลิปหน้าเฮาจะไปเต็มระบบเฮา จึงเดินเต็มระบบครับเดี๋ยวผมพาลงทงคือเก่าออกล่ากับบรรยากาศทงหน้าเฮาคือเก่านะครับคลิปนี้เฮา สุ่มเมืองไม้เก่าเฮาอยู่หลังไปภายหลังบ้านผมนะครับ นี่พี่น้องมอง ทั้งบ้านพี่น้องอยู่มองกินสมบ่เอาว่าผมสิส่งไปให้ <laughs> นะครับนี่ไปภายเฮานะครับ ไม้เก่าไม้เดิมนะครับเนาะมื้อนี้เฮา มาเป็นคลิปสั้นๆนะครับจังพอกันคลิปวิดีโอนะจังไปเต็มระบบเฮานะครับ จะสำหรับหลายท่าน ขอมาติดตามรับชมมาทักทายถามนะครับเนาะขอขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจนะครับที่อยู่กับลูกอีสานมาโดยตลอดนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเด้อพี่น้อง <laughs> ว่างๆก็สิพยายามทำคลิปให้ น่าสนใจน่าติดตามมากกว่านี้นะครับเนาะก็ขอ พัฒนาแก้ไขปรับปรุงช่องไปเรื่อยๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนนะครับคลิปหน้ายังเจอกันใหม่ไปเต็มระบบครับ สวัสดีครับ